สวัสดีครับร้าน TatumRack ครับผมวันนี้พาทุกท่านมาดู Toyota Revo นะครับผมตัวนี้ติดตั้งตัวแร็คหลังคานะครับแต่ว่าใส่ขาจับมา เอ่อไม่เหมาะสมนะครับทั้งทั้งเรื่องของตัวเกาะนะครับดู เอ่อเนี่ยเหลือช่องว่างเยอะมากนะครับ นะครับด้านนี้ก็ยางก็จะหลุดแล้วนะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู ตัวนี้กันอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม ดูครับ ด้านบนเนี่ยตั้งฝั่งนี้ตั้งอยู่ด้านบนนี้ครับ ตั้งอยู่บนสันนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยไปตั้งอยู่ข้างในครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันนะครับผม ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะหลุดอยู่แล้ว ตัวนี้ตั้งอยู่บนสันหลังคานะครับผม ด้านหลังก็เหมือนกันครับ ดูครับ เขยออกมาจนจะหลุดแล้วครับตัวนี้ก็ ต้องแก้ไขหมดเลยครับทั้งตัวตั้งครับ ทั้งขาตั้งขาเกาะนะครับแก้ไขหมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับหลังจากแก้ไขไปแล้วนะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าครับผมหลังจากแก้ไขแล้วนะครับเราจะขยับตัวนี้ขึ้นมาวางข้างบนตรงสันตรงนี้นะครับ ความแข็งแรงจะดีกว่าตรงนี้แน่นอนครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะการทำการเปลี่ยนในตัวขาเกาะตรงนี้นะครับแล้วก็จัดการตรงนี้ดูดูครับผม เรื่องความ แนบกับตัวรถนะครับ ต่างจากของเดิมเยอะมากครับ อันนี้อยู่ที่ความชำนาญของ ช่างนะครับ นี่ครับด้านบนครับแล้วก็ด้านข้างที่ติดเข้าตรงนี้ครับ เนียนกริบ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ติดมานะครับ มาแก้ไขที่นี่ครับผม นี่มาดูตรงนี้ครับ ทั้งตัวขาตั้งใหญ่แล้วก็ตัวเกาะเลยครับแนบเข้ากับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับติดตั้งแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย เรียบร้อยดีดีกว่าเดิมไหมครับ ดีกว่าเดิมเยอะ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ยังไงติดตั้งแร็คนะครับอย่าดูราคาถูกอย่างเดียวนะครับเอาช่างที่มีประสบการณ์ มีความสามารถที่จะติดตั้งให้ได้ ตรงรุ่นแล้วก็ ให้แนบอย่างนี้นะครับผม จากร้าน TatumRack ครับ